สองพี่น้องจะไปไหนกัน
ตายแล้วนะ
ไปเล่นน้ำเหรอเล่นน้ำท่วมเหรอ เล่นน้ำที่ไหน อ๋อไม่ใช่เล่นน้ำท่วมเหรอเอยา ไหนว่ายน้ำยังไงว่ายเป็นยัง หรอใหญ่เบิ้มเลยเหรอ พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมแล้วเหรอ สระว่ายน้ำชั้น31ต้องรอก่อนรอผู้ใหญ่ด้วย Osher ไหนเอยาพร้อมยัง Osher พร้อมยัง ปากดลิฟต์ขึ้นไปเลยไปว่ายน้ำเนอะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ